สวัสดีครับมื้อนี้ก็มามอบบ้านครับอยู่บ้านโนนเหลี่ยม ตำบลบ้านบาก อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับเป็นบ้านทรงปั้นหยา ขนาด135ตารางครับผม ลึกเข้าไป10เมตรกว้าง13เมตร50ครับผม ครับนี่หน้าบ้านครับมีการตกแต่งครับผมนี่ครับมีการตอกเสาเข็มแล้วเป็นเสาคอสลออิฐมวลเบาครับรวมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่1,700,000 บาทครับผมพร้อมเข้าอยู่ เดี๋ยวผมให้เบิ่งข้างในครับผม เป็นเสาเลยครับผมนี่ก็เป็นหินจิ๊กซอว์ครับผม ครับเนี่ยไฟสองบนสองล่างให้ครับผมครับ หน้าบ้านครับผม ซึ่งบ้านก็เป็นบันไดสูง เมตรหนึ่งครับบันได5ขั้นครับผมครับนี่หน้าบ้านได้การตกแต่งแบบนี้เลยครับผม นะครับหินจิ๊กซอว์ครับผม นี่ก็เป็นโซนนี้เป็นระเบียงครับผมระเบียงนั่งครับ นี่ก็เป็นราวลูกกรงครับผมครับผม มีการตกแต่งให้ครับผมครับ ระเบียงหน้าบ้านครับผม นี่เป็นห้องโถงครับกว้างเลยครับห้องโถงครับ เป็นบาน ลูกฟักครับบานเลื่อนครับผมห้องโถงครับประมาณ30กว่ากับ40ตารางครับผมครับในการตกแต่งแบบนี้เลยครับ <coughs> อันนี้เป็นบ้านกระทุ่งครับผม บานเลื่อนครับครับ ฝาก ตามสไตล์ที่เจ้าของบ้านเพิ่นอยากได้ครับคืออยู่ในงบอยู่แล้วครับไม่ได้จ่ายเพิ่มครับผมครับฝากครับผม ครับ ประกอบด้วย3ห้องนอน2ห้องน้ำครับผมแล้วก็มีห้องครัวครับผมครับที่เป็นโซนนี้ก็คือห้องนอนหมดเลยครับผมนี่ครับ โซนทั้งหมดครับห้องนอนห้องแรกครับผมในการตกแต่งแบบนี้เลยครับผมฝาสอด ตามนี้เลยครับผมครับเป็นบานกระทุ้งให้ อันนี้6 บาทครับผมครับพิเศษหน่อยห้องนี้มีห้องน้ำไม่โตขนาด ยาวประมาณ5 เมตรครับกว้าง3 เมตร 50รวมทั้งห้องน้ำด้วยครับครับผม ห้องน้ำในการตกแต่งแบบนี้เลยครับแถมทุกอย่างครับ ครับมีพัดลมดูดอากาศให้ครับ shower อ่างล้างมือครับแล้วก็ ชักโครกเป็นของโซสโคครับผมครับ ครับปูกระเบื้องเยอะสุดเลยครับชอบได้ไหนแกงผู้รับเหมานี่เลยครับผม ของน้องห้องแรกผ่านไปครับผม ของนี้ที่สองยึดตรงทางมาเลยครับผม ของน้องตรงนี้ก็ 3.5 คูณ 3ครับผมครับในการตกแต่งแบบนี้ครับผมบานกระทุ้งไว้4 บานครับมีมุงลวดทุกบานครับติดบุกกรอบบัวทุกบานบัวบน กรอบหน้าต่างมีคนติดให้ทุกบานเลยครับผม เบเกอร์แอร์ก็ใส่ให้ครับครับ LED 4 ดวงแล้วคมซาลาเปาให้ครับซึ่งอยู่ในงบอยู่แล้วครับผม นี่ห้องนอนห้องที่3ครับผม ห้องนอนห้องที่3ครับผมโอ้ กับประมาณนี้สเปคเดียวกันแล้ว 3.5 คูณ 3.5 ครับพี่ LED ผมซาลาเปา LED ให้ออกไปสู้แต่บานก็ทุ่งให้2 บานครับผมครับไปตามนี้เลยครับผม นี่ครับห้องน้ำห้องที่2ครับอยู่ตรงนี้เลยครับผม ห้องน้ำห้องที่2ครับประมาณนี้แหละครับผม ในประมาณนี้เลยครับผม shower ไฮเออร์ครับเครื่องน้ำมันครับการตกแต่งแบบนี้เลยครับผมติดตามไปเลยครับ นี่ครับผมครับ อันนี้เจ้าของบ้านเพิ่นชอบสไตล์นี้ครับผม ชอบสไตล์ได้ก็แกผู้รับเหมาเลยครับผมครับภาพเบิ้งครัวครับผม ลืมครับของครัวครับผมครัวฝรั่งครับผมนี่ครับแบบนี้เลยครับได้การตกแต่งแบบนี้เลยครับผม มี ไอ้บานเลื่อนให้2 บานครับซ้ายกับขวาเลยครับผมมีติดแนวดูดพวดอันนี้ผู้ไอ้เจ้าของบ้านเพิ่นซื้อมาให้ทางผู้รับเหมาติดให้ครับผม ซิ่งกับให้เป็นตัว L ครับผมนี่ครับ เป็นแบบนี้เลยสวยๆเลยครับผมนี่ครับปูกระเบื้องเยี่ยนสุดเลยครับผมนี่ครับ ครับ ครับผม บ้านกา เสร็จเรียบร้อยก็มามอบบ้านลูกค้าครับอยู่อำเภอศรีสมเด็จของเฮาครับผม ครับเดี๋ยวผมไปสิพาไปสัมภาษณ์กับเจ้าของบ้านครับว่ามีความประทับใจซ้ำใดครับเนาะผู้ดูแลคุมงานอยู่นี่ครับเดี๋ยวสัมภาษณ์คุณยายครับผม เอาสวัสดีครับวันนี้กับบ้านเสร็จอีกหลังหนึ่งครับเป็นบ้านทรงปั้นหยาครับซึ่งสร้างอยู่บ้านใดของคุณยาย
บ้านโนนเหลี่ยมค่ะ ของตำบลบ้านบาก อำเภอศรีสมเด็จค่ะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดของเฮาครับเป็นบ้านขนาด135ตารางครับผมขนาด3ห้องนอน2ห้องน้ำ
จ้ะ
เราสิมาถามความประทับใจคุณยายเพราะว่าคุณยายเป็นคนดูแลงานเนาะ
จ้ะ
ทั้งหมดเลยที่สร้างเขามาเฮ็ดงานมีความประทับใจซ้ำใดครับที่สร้างบ้านเสร็จแล้วครับผม
จ้ะ โอ้ ดีใจค่ะ เพราะว่าช่างใดเข้ามาเพิ่นเฮ็ดถูกใจซุคนเลยค่ะลูกสาวก็ดีใจ
โอ้ครับผม
หลานสาวก็แฮ่งมักโอเคทุกคนเลยค่ะ
ครับผม ครับผมครับผม สรุปว่าถูกใจบ่เนาะที่สร้างมาเฮ็ดงานให้คุณยายนี่เนาะครับผม
ค่ะ ถูกใจทุกคนอยู่ค่ะ
ตั้งแต่ขุดหลุม
จ้ะมา
ไอ้ตอกเข็มเพราะว่าบ้านหลังนี้มีการตอกเสาเข็มพร้อมนะครับผม
จ้ะ จ้ะมีตอกเสาเข็มพร้อม
ครับผม
หมดบ้านโนนเหลี่ยมบ่มีผู้ใดได้ตอกเสาเข็มค่ะ
อ๋อครับเป็นหลังแรกเนาะคุณยายเนาะโอ้ครับผมสุดยอดเลยครับผม
จ้ะ มีหลังแรกค่ะของบ้านโนนเหลี่ยมเลยค่ะ
ประทับใจเนาะคุณยาย
จ้ะ
คะแนนเต็ม
เต็ม 100เลยค่ะ <chuckles> จ้ะ
ให้ได้โอ้สุดยอดเลยคุณยายให้คะแนนเต็ม 100ครับผมถ้าไผผ่านไปผ่านมามาเบิ่งบ้านตัวอย่างได้บ่ยาย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ติ มาเลยค่ะมาเบิ่งบ้านโนนเหลี่ยมนี่ล่ะ
มา โอ้มาเบิ่งตัวอย่างก่อนเนาะจั่งค่อยโทรไปหาช่างสำอางบุญศรีก็ได้เพราะว่าเราก็สร้างบ้านตามงบร้านก็อยู่สารคามพู้นล่ะอำเภอโกสุม
จ้ะ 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 จ้ะ
ไอ้จังหวัดมหาสารคามผมจับ Google Maps ไปก็ได้ครับหจก.บุญญพรวัสดุก่อสร้างครับผม
จ้ะ จ้ะ
อันดับแรกต้องโทรคุยกันก่อนครับจั่งเข้าไปหาผมอยู่ร้านเลยครับผมเนาะ
จ้ะ
ครับผม
ไปผู้ใดติดสนใจก็ไปหาเฮียเพิ่นเลยค่ะอยู่สารคามเคยไปแล้วค่ะ
สรุป ครับ โอ้
ประทับใจหม้องไป
ประทับใจเนาะครับผม
ฮอดหม้องบ้านหม้องเรือนเพิ่นหรูหรามากเลยค่ะ
ไปเบิ่งก่อนเนาะแม่นบ่คุณยายไปเบิ่งก่อนครับ
จ้ะไปเบิ่งก่อนค่ะไปเบิ่งก่อนจ้ะ
ครับผมครับผม ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะคุณยายเนาะก็สวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ